จันทร์สวัสดี ขอจงมีชีวีเปี่ยมสุขทุกคนนะครับ วันนี้เป็นต้นสัปดาห์วันแรกในการตะลุยภารกิจของเราในหน้าที่ชีวิตการงานการศึกษาต่างๆ ขอให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระ นั่นก็คือภารกิจของเราที่มีกันอยู่ ก็คงดำเนินกิจกรรมไปได้อย่างดีในงานหลักงานอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญกับชีวิตของเรา และสิ่งที่อยากจะให้ท่านลองปลีก จังหวะเวลาดูสักนิดหนึ่งนะครับ อะไรที่มันสร้างคุณค่าให้กับชีวิตเพิ่มเติมมากกว่า ก็จงทำเถอะครับ อย่างเช่น การสร้างรากฐาน ความพร้อมของชีวิตในการสร้างชีวิตในเรื่องของมีรายได้เศรษฐกิจในครัวเรือนในกระเป๋าของท่าน เพิ่มขึ้นมาอีกสักทางหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มีมากกว่าดีกว่าขาดแคลนครับ ดังนั้นก็จึงอยากจะแนะนำนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำให้ท่านเนี่ยได้ธุรกิจ นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้ว ยังได้ธุรกิจควบคู่ไปด้วย พร้อมกับเป็นรายได้ที่เพิ่มเติมเสริมเข้ามาได้อย่างยั่งยืน อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรก็ต้องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Lion Mall ที่เขามอบรายได้ให้กับ ผู้บริโภคมาเป็น partner ในราคาค้าส่ง เพราะฉะนั้นเป็นราคาที่ยุติธรรม แล้วได้ทำธุรกิจไปตลอดชีวิต พร้อมกับขยายเครือข่ายไปทั่วโลก โดยกระบวนการของ พี ดี เอ็กซ์ Project Lion Mall ตรงนี้ รอให้ท่านได้รับโอกาสเป็นต้นสายแรกๆของโลกเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ เชิญสัมผัสกับสิ่งที่ดีมีมากกว่าในชีวิตนั่นก็คือ ก้าวย่างของ Lion Mall พี ดี เอ็กซ์ Project ครับ